สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ มารับชมนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่โรงโม่นะครับ ศิลานะครับโรงโม่ศิลานะครับที่ใหญ่ที่สุดในยะลานะครับ อันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดนะครับ แต่โรงโม่ไม่หยุดนะครับ ดูนะครับเยอะแค่ไหนครับเดี๋ยวผมจะถ่ายครับเรียงให้ดูนะครับดูครับต่อแถวยาวครับ นี่ก็เที่ยงนะครับ 12 นาฬิกาครับ
12:84
มีตังครับ ดูนะครับเหมือน่นักเรียนเลยครับเข้าแถวนะครับดูครับนี่ยาวอีกครับสุด
นี
แล้วนะครับที่
Jangan video baru.
หัวโค้งก็ยังต่ออีกครับ12 3คันนะครับ4คัน
มีทั้งมะซาฮะยีเจมุง
มีหมดเลยครับ
แสงอรุณ
ค่ายดังๆทั้งนั้นนะครับบริษัทครับ
สุริยาการโยธา
มีหมดเลยครับ ระดับเฮียเฮียทั้งนั้นนะครับ
เนี่ย
สงสัยชอบกินหินเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้นะครับภาคใต้นะครับแถว3จังหวัดนะครับ โครงการ บุกเบิกเยอะนะครับทำถนนนะครับก็เลยครับดูครับรถนะครับมารับหินครับ ทยอยเข้าคิวนะครับจ่ายตังค์นะครับ
ตังไม่มี
ชั่งน้ำหนักครับ
จ่ายตังแต่ตังไม่มีหายไปไหน
วันนี้ผมก็มากับหจก.ครับมุกวิลูนะครับ
จ่ายก็ได้
นี่ก็ลูกค้าสั่งครับหิน3 4นะครับ
บอกเขาเลยบอก เนี่ยบอกเขา
ต้องการหินนะครับ สั่งได้นะครับ นี่ก็พี่ใหญ่กำลังมานะครับวีโรดเดอร์นะครับแคทนะครับ จะดูครับว่ารหัสเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็น รุ่นการนั้นโอ้ใหญ่ประมาณ4 คิวได้ครับ โอ้ 966H นะครับ APEC นะครับโอ้ ของเสี่ยโต้นะครับจะมีชื่อเลยครับคนขับนะครับแล้วก็รหัสประจำตัวเลยครับดูครับ บริษัทแกครับ เสี่ยโต้ครับ
ปุ้งกีเดียว4 คิว
4Q นะครับ ผียักษ์ นี่ แกสต็อกเยอะนะครับที่ อู่ครับที่จอดรถนะครับบริษัทแก ที่ตัวเมืองนะครับชานเมืองครับก็หิน เท่าตึก10ชั้นนะ นี่ดูแกสต็อก อันนี้ครับรถสีเหลืองนะครับไม่ใช่ของกรมทางหลวงใดๆครับเป็นของสุริยาการโยธานะครับ กำนันนะครับ
รวมว่า